เห็นขาขือกูอยู่
กำลังหมักหมูนะคะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เอายายแก้วหั่นให้ให้เบิ่งเมื่อกี้ยายแก้วก็บ่ได้
เนื้อหมูสีสวยมาก
เออ หั่นหมูหั่นหมูหมักจ้ะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาหมูน้ำปลาจ้ะ หมูน้ำปลานะจ๊ะ เค็ม มันถ้าไม่เค็มมันก็จีเน่า หมักใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอาไว้ทอด เอาไว้ทอดเด้อพี่น้องต้องไป ถ่ายดีๆนะมาถ่ายหีกูเข้า
อะไรเนี่ย
เออเออ
พูด
เอามันจะเป็นอะไรละพูดหี เนี่ยพี่น้อง สักครู่สักคนเด้อ เนี่ย ว่าเป็นยางดอกพูดอะ ตามภาษาชาวบ้าน เดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยยายแก้วพูดหยาบเป็นหนังกระโปกเลยสิ พูดหยาบดอกพี่น้องพูดทั้งที่แหละตามคนเฒ่าคนแก่ ตามภาษาชาวบ้านคนแก่ๆพี่น้องเอ้ย เนี่ย
แห้งแล้วว่ะ
เออขยำอย่างเงี้ยมันจะได้เข้าไปในเนื้อมัน ใส่มากมันจะเค็มเลยมันจะเค็มหลาย เราขยำมันจะได้แห้งเยอะ
หยกเห็นเขาเอาเขาเอาส้อมมาจิ้มเนื้อมันด้วยให้มันเนื้อมันนุ่มเข้าเนื้อ
อืม มันจะแซ่บนี่พี่น้อง
หมูเนื้อสวยมากค่ะเป็นสีชมพูเลย
กิน เนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เอาไปทำเนื้อแดดเดียวก็ได้พี่น้องเนี่ยแต่ว่ายายแก้วไม่ได้ทำเนื้อแดดเดียวแล้วจ้ะหมูน้ำปลาจ้ะเอาใส่ตู้เย็น
จะถ่ายหน้าแม่ก็
จะใช้เด้อดูบ่จืดเด้อเพิ่นแล่นหนีเด้อเพิ่นน่ะ หน้ายายแก้วบ่ทันได้ ตื่นมาบ่ทันได้แปรงฟันล้างหน้าจ้ะ ไปถ่ายนู่นบรรยากาศไปถ่ายลงไปถ่ายหน้าบ้านนะ
เนี่ยเนื้อสวยมาก
อืม อืม พี่น้องเขากินอันนั้นเนื้ออย่างนะเนื้ออันเนี้ยเนื้ออย่างเนื้อแต่ว่าบ่แนะนำให้กินเนื้อดิบหมูนะจ๊ะหมูนะห้ามกินเนื้อดิบเด้อจ้ะเป็นเนื้อดิบซอยจุซอยหยังน่ะให้กินเป็นเนื้อวัวจ้ะ เนื้อหมูเป็นไข่ไอ้หยังไข่หูดับกินก็ต้องกินให้สุกนะพี่น้องเด้อ อย่ากินดิบดิบเด้อห้ามกินดิบดิบเด้อพี่น้องเด้อคันเป็นไข่หูดับขึ้นมานี่ บอนั่นเด้
ในนี้กล้องสีสดกว่า
อืม เอาไปท้ายหน้าบ้านเนี่ยมันจะ
ทุกคนอีนวลขึ้นมาอีกแล้วไป
บ่ต้องบอก
ดูโคตรมึนอะ
หาจากใจ
ไป
จะหาใจหลายก็ถูกใจ แท้เจ้า มาหลงรักคน มารักเท่าเท่ามารักสาวเท่า เด้ออีแม่ แต่เล่นแตนแต่เล่นแตนแต่เล่นแตนเล่นแต่เล่นแตน ใครเขาด้านหลังเนี่ยด้านหลังหนาน้ำตาหลุดเนา ลากไป เขาหาเขาแต่เราเขาฟ้า มาลงนะเดียว
บายบาย
มี